คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆที่น่าสนใจจากคำพิพากษาศาลฎีกาจัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับกดติดตามหรือ subscribe ไว้นะครับเพื่อที่เวลามีการนำเสนอตอนใหม่ๆเนี่ยท่านได้รับการแจ้งด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทันท่วงทีนะครับ สำหรับประเด็นที่น่าสนใจที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการอยู่ร่วมกันในหมู่บ้านจัดสรรนะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ การที่อยู่เป็นชุมชนเนี่ยก็ต้องมีหลักเกณฑ์มีกฎระเบียบพอสมควรถูกไหมครับเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้การอยู่อาศัยในชุมชนแห่งนั้นเนี่ยมันเป็นไปด้วยความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ก่อให้เกิดปัญหานะครับเพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ย เวลาที่เราไปซื้อบ้าน หรือที่ดินในหมู่บ้านจัดสรรในโครงการพวกนี้นะครับเราก็จะนึกว่าพอเราเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำอะไรก็ได้นะครับในส่วนที่เกี่ยวกับทรัพย์สินของเราแล้วก็บริเวณรอบๆบ้านของเรานะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหากับสมาชิกคนอื่นในหมู่บ้านด้วยเช่นกันนะครับซึ่งปัญหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันเป็นพิเศษในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องกรณีที่ว่า กรณีที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับนำกรวยแล้วก็หมุดไปวางนะครับไม่ให้จอดรถบริเวณบนถนนในหมู่บ้านนะครับ จะถือว่าเป็นกรณีที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนั้นเนี่ยมีอำนาจทำได้หรือไม่เพียงใดนะครับ สำหรับประเด็นที่เกิดขึ้นนะครับก็สมมติว่าเรื่องราวนะครับก็มีนายเสือนะครับก็ไปซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งนะครับซึ่งหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้นะครับก็มีนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเป็นคนที่คอยดูแลบริหารจัดการบรรดาสาธารณูปโภคต่างๆที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรนะครับ นายเสือเนี่ยพอไปซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับก็มีการดัดแปลงทำให้ตัวบ้านของตัวเองเนี่ยเป็นสถานที่ใช้ประกอบธุรกิจของบริษัทตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นก็คือว่า พอใช้ในการประกอบธุรกิจถูกไหมฮะ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็ต้องมีพนักงานมีคนมาติดต่อนะครับก็ ก่อให้เกิดปัญหาเรื่องรถขึ้นมานะครับเพราะว่ารถเนี่ยปรากฏว่าโดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่า รถที่มาจอดเนี่ยในบ้านของนายเสือเนี่ยรวมๆแล้ว8คันด้วยกันนะครับ ก็อาจจะจอดในบ้านเนี่ย3คันอีก5คันเนี่ยก็ต้องไปจอดบริเวณรอบๆบ้านนอกรั้วบ้านของนายเสือนะครับก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับโดยในส่วนของบ้านของนายเสือเนี่ยนะครับ ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยบังเอิญว่าอยู่ใกล้กับปากทางออกของหมู่บ้านนะครับใกล้กับส่วนที่เป็นป้อมยามที่คอยดูเวลารถเข้าออกเนี่ยนะครับแล้วก็อยู่ตรงหัวมุมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเวลารถที่ไปจอดเนี่ยก็จอดอยู่บริเวณรอบๆบ้านตรงนี้ซึ่ง อยู่ในบริเวณรอบหัวมุมบ้านเนี่ยนะครับแล้วก็ใกล้ ป้อมยามที่ว่าแล้วก็อยู่บนถนนเมนถนนสายหลักในหมู่บ้านด้วยนะครับ พอ เกิดข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับทางฝ่ายนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็เริ่มมองเห็นปัญหาก็คงจะมี การบ่นของบรรดาสมาชิกคนอื่นในหมู่บ้านแล้วครับว่าทำให้เกิดความไม่สะดวกในการจราจรเวลาเข้าออกหมู่บ้านจากการที่มีรถจอดไว้นะครับ นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ก็เลยมีการเรียกประชุมใหญ่ของสมาชิกในหมู่บ้านนะครับ ผลของการประชุมเนี่ยนะครับก็เลยมีการตกลงกันว่า ในส่วนของ การจอดรถเนี่ยนะครับก็ประเมินจากพื้นที่ของบ้านแต่ละหลังเนี่ยนะครับในส่วนบ้านในเสือเนี่ย สามารถจอดในบ้านได้3คัน จอดนอกบ้านเนี่ยมีสิทธิ์จอดได้1คันนะครับส่วนที่เหลือที่จอด4คันเนี่ยนะครับ ก็จะขอคิดค่าใช้จ่ายนะครับเพื่อเป็นการดูแลสาธารณูปโภคเนี่ยในอัตรา 6,000 บาทต่อคันต่อปีนะครับแล้วก็ในส่วนของบ้านที่ไม่ได้ใช้เพียงแค่อยู่อาศัยแต่ใช้ในการทำการพาณิชย์ด้วยนะครับก็จะมีการคิดค่าสาธารณูปโภคเพิ่มเติมนะครับในอัตรา 1,000 บาทต่อตารางวาต่อปีนะครับเพราะว่า คงจะมาจากเหตุผลที่ว่าพอไม่ได้ใช้อยู่อาศัยปกติถูกไหมครับการที่ใช้ทำพาณิชย์เนี่ยมันมีคนมาใช้ประโยชน์เพิ่มก็ก่อให้เกิดภาระแก่ส่วนกลางก่อให้เกิดภาระแก่ การให้บริการสาธารณูปโภคในหมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องจ่ายเงินค่าส่วนกลางเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับก็แน่นอนครับเวลาที่เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นมาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็คงอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์คล้ายๆกันอย่างนี้นะครับคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยพอใจแหละครับเพราะคิดว่าเอ้ยตัวเองมาซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรในโครงการนี้แล้วเนี่ยฉันจะจอดในบ้านจอดรอบบ้านฉันเนี่ยไม่ได้ไปจอดหน้าบ้านคนอื่นเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้นะครับก็ทำให้เกิดปัญหามีการฟ้องร้องเข้ามาจริงๆแล้วในคดีเนี่ย ในเสือเนี่ยฟ้องอยู่ 2-3 ประเด็นด้วยกันนะครับประเด็นแรกหลักๆก็คือว่าฟ้องขอเพิกถอน มติของที่ประชุมใหญ่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรด้วยนะครับว่าที่ไปออก มติที่ว่าเนี่ยเรียกเก็บเงินเพิ่มเนี่ยไม่ชอบนะครับเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริตนะครับฝ่าฝืนตามมาตรา 421 นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยการที่หลังจากเกิดเหตุนิติบุคคลเอากรวยแล้วก็มาวางบริเวณถนนรอบบ้านของนายเสือเนี่ยนะครับมีการปักหมุดขึงเชือกทำให้ไม่สามารถจอดรถได้ เหมือนเดิมนะครับก็เป็นการทำละเมิดอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ขอให้ห้ามไม่ให้กระทำการที่ทำให้นายเสือเนี่ยเดือดร้อนนะครับก็เลยเป็นที่มาของ คดีความที่เกิดขึ้นนะครับ เอาในส่วนประเด็นแรกก่อนนะครับในเรื่องของการ ฟ้องขอให้เพิกถอน มติของที่ประชุมนะครับก็ปรากฏว่าในประเด็นนี้ ตามข้อบังคับของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยกำหนดไว้นะครับว่าการที่จะเพิกถอนมติเนี่ยต้องกระทำภายใน30วันนับแต่มีการลงมติแต่ว่าบังเอิญว่าเรื่องนี้นะครับนายเสือเนี่ย มาฟ้องขอให้เพิกถอนมติเมื่อเกินระยะเวลาดังกล่าวแล้วนะครับเพียงแต่นายเสือก็มาบิดอ้างนะครับว่าเอ้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการ ฟ้องในมูลละเมิดตามมาตรา 421 นะครับเพราะถือเป็นการที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยใช้สิทธิ์ของตัวเอง ในการลงมติถูกไหมครับซึ่งเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้แต่เป็นการใช้สิทธิ์ที่มีแต่จะก่อให้เกิดความเดือดร้อนกับบุคคลอื่นเพราะฉะนั้นละเมิดตามมาตรา 421 ซึ่งอายุความตามมาตรา 421 เนี่ยมัน 1 ปีถูกไหมฮะ แต่ว่าในเรื่องนี้ก็คงพอจะบอกได้ว่าไอ้ระยะเวลาในการเพิกถอนมติที่ประชุมตรงนี้มันเป็นเรื่องที่มีการกำหนด หลักเกณฑ์เรื่องระยะเวลาไว้โดยเฉพาะแล้วนะครับคงจะไม่สามารถเอาหลักการทั่วไปในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องละเมิดเนี่ยมาบังคับใช้ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อนายเสือมาฟ้องขอให้เพิกถอนเกินระยะเวลาที่กำหนดไว้เนี่ยนะครับก็คงไม่สามารถที่จะขอเพิกถอนมติของที่ประชุมนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรแห่งนี้ได้นะครับก็คงเหลือประเด็นที่สำคัญนะครับเรื่องของการที่ นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเอา กรวยมาวางนะครับบริเวณถนนสายหลักซึ่งอยู่ใกล้กับบริเวณบ้านของนายเสือนะครับแล้วก็มีการปักหมุดมีการขึงเชือกเพื่อไม่ให้มีการจอดรถในบริเวณตรงหัวมุมใกล้กับป้อมยามบนถนนสายเมนสายหลักที่ว่านะครับก็เป็นปัญหาที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ ข้อโต้แย้งของ ฝ่ายนายเสือนะครับก็คงจะเกิดจากการที่ตามพระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินนะครับพ.ศ. 2543 นะครับในมาตรา 43 เนี่ยกำหนดไว้นะครับว่าที่ดินที่เป็นสาธารณูปโภคส่วนกลางนะครับซึ่งก็รวมถึงถนนด้วยเนี่ยนะครับ ให้ถือว่าตกอยู่ในภาระจำยอมเพื่อประโยชน์ของที่ดินที่จัดสรรนะครับแล้วก็ให้เป็นหน้าที่ของผู้จัดสรรที่ดินเนี่ยที่ต้องบำรุงรักษา สาธารณูปโภคนะครับให้คงอยู่ในสภาพที่ ตามที่จัดทำขึ้นนะครับให้สามารถใช้การได้ดีต่อไปแล้วก็จะต้องไม่กระทำการที่เป็นเหตุให้ภาระจำยอมเนี่ย ลดลงนะครับหรือว่าเสื่อมความสะดวกที่จะใช้นะครับอันนี้ก็คือหลักเกณฑ์ที่มาตรา 43 กำหนดไว้ซึ่งเป็นที่มาของข้อโต้แย้งของนายเสือนะครับว่าการที่เอา กรวยแล้วก็ปักหมุดขึงเชือกที่ว่าบริเวณ รอบๆข้างบ้านเนี่ยมันทำให้ ภาระจำยอมเนี่ยเหนือบริเวณถนนตรงนี้นะครับมันลดไปแล้วก็เสื่อมความสะดวกที่จะใช้นะครับ อันนี้ในส่วนของการ ดูแลแล้วก็บริหารจัดการสาธารณูปโภคตรงนี้นะครับอย่างที่เราคุยกันก็คือว่าการที่มันอยู่ร่วมกันใน ชุมชนในสังคมตรงนี้คงต้องมีผู้ดูแลมีหลักเกณฑ์มีกฎระเบียบต่างๆนะครับ ซึ่งตามมาตรา 44 ของพรบการจัดสรรที่ดินนะครับก็กำหนดไว้นะครับว่าในเรื่องของการ บริหารจัดการถนนซึ่งถือเป็นสาธารณูปโภคอันหนึ่งนะครับก็ให้เป็นหน้าที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะครับตอนนี้มีการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาแล้วนะครับในการที่มีหน้าที่ดูแลรักษาถนนตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นนะครับ ในส่วนของอำนาจหน้าที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ในมาตรา 48 อนุมาตรา 1 กับอนุมาตรา 2 ก็กำหนดไว้เพิ่มเติมนะครับว่าเอาละเมื่อมีการจัดตั้ง นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรแล้วเนี่ย อำนาจหน้าที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับซึ่งก็มีหลายข้อนะครับแต่ข้อที่สำคัญ2ข้อที่ว่าเนี่ยนะครับโดยสรุปนะครับก็คือว่า ให้นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยมีหน้าที่ ในการกำหนดระเบียบเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์สาธารณูปโภคนะครับแล้วก็การจัดการจราจรภายในที่ดินที่จัดสรรนะครับ เพราะฉะนั้น ในการดำเนินการตรงนี้ที่มีการเอากรวยไปตั้งแล้วก็ ปักหมุดขึงเชือกที่ว่านะครับมันก็เป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรมีอยู่ละตามที่กำหนดไว้ในมาตรา 48 นะครับแต่ปัญหาต่อไปคือว่าไอ้ลักษณะอย่างนี้นะครับมันไปฝ่าฝืนมาตรา 43 หรือเปล่านะครับที่กำหนดให้สาธารณูปโภคส่วนกลางในโครงการเนี่ยนะครับตกอยู่ในภาระจำยอม แล้วก็จะไปทำให้ไอ้ภาระจำยอมที่ว่าเนี่ย มันลดไปหรือว่าเสื่อมความสะดวกที่ใช้หรือไม่นะครับ คราวนี้ก็คงพอจะบอกได้นะครับว่า ภาระจำยอมที่ว่าเนี่ย กฎหมายกำหนดไว้ในมาตรา 43 ก็จริงนะครับแต่มันเป็นภาระจำยอมเพื่อประโยชน์ของที่ดินที่จัดสรรทั้งหมดทั้งปวงในโครงการนั้นนะครับมันไม่ใช่เป็นภาระจำยอมที่เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ของสมาชิกหรือว่าที่ดินแปลงใดแปลงหนึ่งในโครงการนะครับก็คงต้องมองดูในภาพรวมตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของพฤติการที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นะครับบังเอิญว่าที่ดินของ นายเสือเนี่ยนะครับอยู่ใกล้กับบริเวณ ป้อมยามที่เป็นทางออกถูกไหมครับอยู่บนถนนสายหลักถนนเมนในโครงการด้วยแล้วก็อยู่ตรงหัวมุมด้วยนะครับ การที่นิติบุคคลเอากรวยไปวางเอาปักหมุดไปวางนี่ไม่ได้ถึงขนาดว่า วางจนแน่นเต็มไปหมดจนนายเสือไม่สามารถจอดรถหรือทำอะไรได้เลยนะครับส่วนที่วางเนี่ย ตามข้อเท็จจริงนะครับ ก็คงโฟกัสสำคัญก็บริเวณตรงหัวมุมแหละครับนะครับเพราะว่าตรงหัวมุมเนี่ยมันมีรถเข้าออกเยอะถูกไหมครับก็เพื่อที่จะทำให้ไม่สามารถที่จะมาจอดรถในบริเวณตรงนี้ได้นะครับในการทาสีขาวแดงไว้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ส่วนตรงนี้นะครับเมื่อ เป็นเพียงแค่การ จัดระเบียบการจราจรซึ่งไม่ได้ เกินเลยความพอเหมาะพอดีในเรื่องนะครับในเสือเองก็ยังสามารถจอดรถได้เพียงแต่ว่าไม่สามารถจอดรถได้ 4-5 คันเหมือนเดิมเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทำให้การจราจรในบริเวณปากทางหมู่บ้านตรงนี้มันเป็นไปด้วยความสะดวกไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ลูกบ้านคนอื่นนะครับ แล้วก็ไม่ ทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าไอ้การกระทำที่ว่าเนี่ยมันไม่เป็นการทำให้ภาระจำยอมมันลดไปหรือเสื่อมความสะดวกไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองตรงข้ามเนี่ยทำให้ภาระจำยอมที่ว่าเนี่ยมันสะดวกขึ้นด้วยซ้ำไปถูกไหมครับเพราะว่ามันสะดวกในแง่มุมของสมาชิกหมู่บ้าน ทั้งหมดทั้งโครงการที่สามารถใช้สอยถนนเมนสายหลักในการเข้าออกเนี่ยได้สะดวกขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ามีรถไปจอดอยู่เกะกะมากมายบริเวณหัวมุมแล้วก็ใกล้ทางออกด้วยเนี่ยความสะดวกมันคงไม่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นการที่นิติบุคคลไปทำเนี่ย มันคงไม่ทำให้ภาระจำยอมมันลดไปหรือเสื่อมความสะดวกแต่ทำให้เกิดความสะดวกขึ้นกับสมาชิกทั้งหมดในหมู่บ้านมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็น อยู่ในอำนาจหน้าที่ที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยสามารถทำได้นะครับ ในเรื่องของข้อสรุปจากเรื่องนี้นะครับก็ผมพอจะบอกได้ว่า แม้ว่าถนนในหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย จะเป็นสาธารณูปโภคอย่างหนึ่งนะครับที่ตกอยู่ในภาระจำยอมเพื่อประโยชน์ของที่ดินที่จัดสรรทั้งหมดนะครับแต่การที่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย จัดระเบียบการจราจรนะครับ อาจจะแม้จะทำให้สมาชิกหมู่บ้านบางคนไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิมนะครับแต่หากทำไปเท่าที่จำเป็นนะครับเพื่อประโยชน์ในการดูแลสาธารณูปโภคโดยรวมแล้วเนี่ยก็ย่อมเป็นเรื่องที่อยู่ในวิสัยและก็อำนาจหน้าที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรที่สามารถทำได้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2943/2565 ครับ ก็เป็นครบถ้วนครับสำหรับรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ไว้นะครับและพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ
คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend